สวัสดีครับ Inspire IDOLS วันนี้เป็นเกียรติมากๆนะครับ ผมเองตื่นเต้นมากๆ เพราะผมจะได้มาสัมภาษณ์ไอดอลของผมเอง ซึ่งก็อุตส่าห์โทรนัดได้แล้วแก่ว่างพอดี นั่นคือพี่โอมชาตรีคงสุวรรณนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่หน้า Mister Music คือบริษัทของพี่โอมครับ เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับแกครับ ดูซิว่า แกมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยๆอะไรให้น้องๆนักดนตรีรุ่นใหม่ๆบ้าง ก็พี่โอมสวัสดีครับก่อนอื่นผมถามพี่ก่อนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้พี่ทำอะไรอยู่บ้างครับ
ช่วงนี้ก็ยังคงอยู่ในแวดวงดนตรี
ครับ
นะครับก็คือทำ หลักๆก็จะ อยู่ประจำที่บริษัท Mister Music ที่นี่ก็เป็น production ดนตรีที่ทำมา เป็นส่วนตัวตั้งประมาณหกปีแล้ว
ครับ
นะครับงานหลักอีกอย่างก็จะทำ เป็นผู้บริหารที่บริษัทสหภาพดนตรีก็ทำร่วมกับพี่ป้อมสนีพี่ดี้นิติพงศ์คุณจุ๊บวุฒินันท์พลมภักดีนะครับก็จะเป็นอันนี้ก็เป็นงานประจำอีกอันหนึ่งเลย
ฮะ ครับ ก่อนหน้านั้นก่อนที่พี่จะมาแล้วเป็น Innocent เนี่ยมันเป็นมายังไงครับพี่
Innocent นี่มันสามสิบปีที่แล้วอ่ะ
ครับ
ก่อนเขา Innocent ก็คืออยู่ต่างจังหวัด นับอายุก็ตอนนี้ประมาณยี่สิบเองอ่ะ Innocent ยี่สิบเอ็ดอย่างเงี้ยเพิ่งเรียนจบเพิ่งตัดสินใจจะเป็นนักดนตรีอาชีพก็เล่นดนตรีวงท้องถิ่นจังหวะที่เราเข้าวง Innocent ก็คือเข้ามาอยู่กรุงเทพพอดีเป็นคนราชเป็นคนราชบุรี
ครับ
นะครับก็เขาย้ายย้ายบ้านจากต่างจังหวัดเข้ามาอยู่กรุงเทพ
ครับ
นะครับก็ทุกอย่างก็เริ่มต้นที่พอเข้า Innocent ก็ จะเข้าวงการนั่นแหละ
มีกำหนดแนวไหมพี่ว่าจะต้องเป็นแนวนี้ถ้าอย่างนี้ไม่ใช่ อันนี้คือใช่ อืม
ส่วนมากมันก็เพลงไทยสมัยก่อนมันมันยังไม่ค่อยหลากหลาย
ครับ
ใช่ไหมก็ มันก็จะเราเลือกได้แค่ว่าเราจะนำเทรนด์หรือเราจะตามเทรนด์แค่นั้นเองอย่าง Innocent ก็จะเป็นวงประเภทเอาไงดี
อืม
อย่างบางทีเราก็รู้สึกว่าเออเรานำเทรนด์มันก็ดีเพราะว่าชอบอะไรเงี้ย
ครับ
ใช่แต่ด้วยรูปแบบวงบางทีมันเป็นวงปุ๊บป๊อปร็อกอะวงป๊อปมันก็
อืม
มันมี nature ของการ ไปตามไปตามกระแสเพลงอยู่
ครับ
อยู่กว่าครึ่งอะใช่ไหมฮะแล้วก็มีความแบบอยากทดลองอะไรอยู่อีกครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ฉะนั้นมันก็จะเป็น ลูกผสมอะว่าอย่างเงี้ย
มีกำหนดเป้าหมายไว้ก่อนไหมพี่ว่าเอ้ยจะต้องเป็นวงพ็อปจะต้องกำหนดว่าด้วยเอ๊ะจะต้องได้ยอดขายอะไรประมาณไหนแล้วก็ตีกรอบทำอะไรอย่างเงี้ยไหมพี่หรือว่าทำเอาใจรักอย่างเดียวเลยตอนนั้น
ต้องแบ่งเป็นสองยุคอะยุคแรกๆเนี่ยเด็กมันคือนั่นตอนนั้นเด็กกันมากเลยนะ
ฮะ
คือสมัยนี้เขาคงไม่เด็กแล้วแหละยี่สิบกว่าๆแต่สมัยก่อนยังถือว่าเด็ก
ครับ
เด็กคือประสบการณ์น้อยมากแล้ววงการมันเพิ่งเริ่มไงฮะ
อืม
แรกๆก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกเขาก็ ทำกันไปได้ได้ออกงานก็ดีแล้วแหละแล้วก็มีงานจ้างมีอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ฮะ
ก็เรียกว่ามีชื่อเสียงอะไรอยู่ในวงการก็ ไม่ได้คิดเรื่องยอดขายเพราะว่าไม่มีให้คิดคือมันไม่มันไม่มีไม่มีข้อมูลให้เราไปคิดเนี่ย
อืม
คืออย่างเดี๋ยวนี้คนเดี๋ยวนี้ก็จะค่อนข้างมี ข้อมูลเรื่อง marketing เรื่องการค้าขายมากขึ้นกว่าเมื่อก่อน
ครับ
ข้อมูลมันเปิดเมื่อก่อนข้อมูลมันปิด
อืม อืม
เราจะไม่เราจะไม่รู้ ว่ากลไกในการทำประชาสัมพันธ์การลงทุนอะไรเป็นยังไงใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ
แล้วบวกไปถึงว่าแค่ศิลปินสมัยก่อนนะเขาทำงานให้เสร็จชุดหนึ่งเนี่ย
อืม
มันก็เหนื่อยแล้วนะมันก็ค่อนข้าง แบกเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นคือด้วยด้วยปัจจัยต่างๆมันก็แตกต่าง
อืม เวลาพี่ทำงานพี่มีวิธีอัปเดตยังไงไม่ให้แบบสมมุติว่าผมรู้สึกบางทีเนี่ย ผมอาจจะ เชยไปไหมตกเทรนด์ไหมพี่วิธีทำยังไงที่แบบว่าให้งานเรามันอยู่ใน
อืม
อยู่ในช่วงเวลานั้นอย่างเหมาะสมตลอดเวลา
เรามองให้เป็นเป็นสัจธรรมคือไม่มีใครในโลกที่ ที่อยู่ตลอดกาลเนี่ย
ครับ
จะเป็นต่อให้เป็นพอลแมคคาร์ทนีย์เขาก็มีเอาก็มีเขาก็มี มีตกยุคมีอะไร
ครับ
ใช่ไหมครับใจความสำคัญอยู่ตรงที่ว่าไม่ว่าใครก็ตามเนี่ยมันไม่ควรจะมันไม่ควรจะ ทำตัวหลงยุคเนี่ยหลงยุคหมายถึงว่าคือคือไม่ไม่ไปกับยุคสมัย
อืม
ไอการอัพอัปเดตตามเทรนด์มันมาเอง
ครับ
ก็ใช้ชีวิตปกติคุณก็จะรู้จักพวก iTunes พวกอย่างเงี้ยพวกการโหลดซื้อขายเพลงคุณก็รู้จักเพลงใหม่ๆไปเองแหละ
ครับ อืม
ซึ่งพวกนี้มันเป็นถามว่ามันเป็นวิธีการที่ว่ามันคือการ กลมกลืนกับยุคสมัย
อืม
แล้วทุกอย่างก็จะมาเอง
ทุกวันนี้พี่ยังเล่นกีตาร์ทุกวันอยู่ครับพี่
เอ่อเล่นอยู่ตลอดดีกว่าถ้าเราคนที่เล่นดนตรีมานานๆคิดว่าสิ่งสิ่งแรกที่ต้องทำ
ฮะ
ถือว่าต้องทำเลยนะคือต้องห้ามเล่นตกลงต้องห้ามเล่นแย่ลงการเล่นดนตรีอยู่เนี่ยแล้วการที่ต้องเล่นอยู่ตลอดเนี่ย มันเป็นวิธีเดียวที่จะรักษามาตรฐานไว้ได้
อ่า
ส่วนการศึกษาเรื่องใหม่ๆเนี่ย มันเป็นเรื่องตามมา